ใครๆ ก็ไปเมืองน่าน เกือบ เจ็ดร้อย กิโลเมตรจากบ้านกับการเดินทางสู่จังหวัดน่าน ถึงบ่ายๆของวันแรกก็พักกันที่ตัวเมือง หาของรองท้องแล้วก็ปิดท้ายวันกับวิวเมืองที่วัดพระธาตุเขาน้อย เช้าวันที่สองมุ่งหน้าสู่อำเภอบ่อเกลือ ผ่านร้านกาแฟน่ารักน่ารักที่มีให้แวะพักระหว่างทาง จิบกาแฟและวิวทิวเขากับสายลมเย็นๆเบาๆ ขี่ผ่านถนนหมายเลขสามกับมุมมหาชน ที่คนเขาตามกันมาถ่ายรูป ขี่ผ่านถนนสวยๆมาเรื่อยๆก็จะถึงหมู่บ้านสปันที่เขาว่ากันว่าสวยงาม แล้วมันก็สมคำร่ำลือกับภาพของชุมชนเล็กๆที่กลางหุบเขา มีลำธารน้ำใสไหลผ่าน พร้อมอากาศเย็นสบายในช่วงที่เรามา และก่อนกลับก็แวะเติมพลังกับพิซซ่าเตาถ่านกับร้านเล็กๆแต่บรรยากาศไม่เล็กของที่นี่ ขี่รถกันต่ออีกนิดเดียวก็จะถึงจุดหมายของเรา ต้นน้ำน่านบ่อหยวก กับที่พักของเรา เจ้ากระท่อมหลังน้อยกลางเขามีธารน้ำไม่ใหญ่ไหลผ่านหลังบ้าน ทุ่งดอกหญ้าที่พริ้วไหวเบาๆเมื่อต้องกับสายลมหนาวที่พัดผ่าน และแสงแดดอ่อนยามเย็นที่ทะลุท้องฟ้ามาอาบขุนเขาวิวรอบที่พักที่ทำให้เราถึงกับหลงรักความสงบและสวยงามของที่นี่ และหมูกระทะกับน้ำซุปร้อนๆมื้อเย็นก็ช่วยสร้างความอบอุ่นขึ้นอีกเยอะกับอุณหภูมิหัวค่ำที่เริ่มต่ำลงเรื่อยๆ เช้าวันที่สามตื่นมากับอุณหภูมิที่เมื่อคืนต่ำกว่าสิบองศาก็หนาวกันสะใจเตรียมเดินทางกันต่อไปเป้าหมายของเราวันนี้คือบ้านมณีพฤกษ์ ขี่รถเที่ยวชมข้างทางกันไปเรื่อยอะไรน่าสนใจก็แวะพัก ต้นกำเนิดแม่น้ำน่านผ่านมาแล้วก็ขอดูซะหน่อย จอดรถแล้วก็เดินไม่ไกลแต่ช่างน่าเสียดายที่เรามาผิดฤดู เดินทางกันต่อไปกับถนนลอยฟ้าภูคาปัว ที่การขับขี่ในบางช่วงมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่บนถนนลอยฟ้า เพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ที่สุดสายตาแล้วเราก็มาถึงหมู่บ้านมณีพฤกษ์กับการนอนโฮมสเตย์ของชาวม้งและที่พลาดไม่ได้ก็คือการได้ไปลิ้มรสของดีระดับชาติกาแฟอาราบิก้าอันเลื่องชื่อของหมู่บ้านที่กวาดรางวัลมาแล้วทั่วสารทิศ ตื่นกันแต่ตีห้าของวันที่สี่กับอากาศที่ต่ำกว่าห้าองศาเพื่อขึ้นดอยผาผึ้งและภาพของวิวทิวเขารอบๆตัวที่ถูกอาบด้วยแสงแรกยามเช้าที่เส้นขอบฟ้าก็คุ้มค่ากับการต้องลุกจากที่นอนอุ่นๆท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น และรอบๆดอยผาผึ้งยังมีที่ให้แวะพักเที่ยวเล่นนั่งชิลอีกหลายแห่งถ้ำผาผึ้งที่อยู่ไม่ไกลซึ่งอดีตเคยเป็นสถานที่หลบภัยก็เรียกเหงื่อของเราได้ไม่น้อยเมื่อเดินเข้าไปชมความอลังการของปากถ้ำสตรอเบอรี่สดๆไร้สารพิษพันแปดสิบก็ช่างหวานฉ่ำหอมชื่นใจ แล้วก็ปิดท้ายช่วงเช้าด้วยสุดยอดกาแฟเดอะมงที่เขาพิถีพิถันกันตั้งแต่การคัดสรรไปจนถึงการชงอย่างใส่ใจ และค่ำคืนสุดท้ายของทริปนี้เราก็เลือกที่จะขี่รถย้อนกลับลงมาเพื่อไปพักกันที่อำเภอนาน้อยดอยเสมอดาวกับที่พักแนวโดมบนยอดเขาที่ทำให้เราอยู่ใกล้ดวงดาวเมื่อยามค่ำคืน ขากลับเราก็เลือกที่จะกลับทางหมู่บ้านประมงปากนายขี่รถมาต่อแพและวิวทิวเขากันอีกครั้งเพื่อออกไปสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านเส้นทางและโค้งสวยๆไปออกทางอำเภอน้ำปาดเพื่อกลับบ้าน การเดินทางที่ดีมันก็จะมีความทรงจำ และยิ่งน่าจดจำเมื่อได้ทำในสิ่งที่ชอบ ชีวิตคนเราผ่านมาเท่าไหร่รู้เหลืออีกเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ ออกไปดูออกไปสัมผัส ไปกันในวันที่ยังมีโอกาสสำหรับเราจังหวัดน่านคนน่ารักถนนลอยฟ้าสวยๆสายลมเย็นแห่งขุนเขาสองล้อสองเราและอีกหนึ่งเรื่องเล่าของคนเดินทาง
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาค่ะ